กี่แต้มดีครับอาจารย์ อาจารย์เล่นกี่แต้มดีครับ ตีแบตเฉยครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับก็ปลูกต้นไม้ไปแล้วครับก็ห้าต้นนะจำปีห้าต้นเลยคุณผู้ชม หกต้นหกต้นเอา เอา บืดเฉยคุณผู้ชมครับ
วืดผู้ว่าวืด
อาอาจารย์วิษณุบอกว่าอาอาจารย์เป็นนักแบดเก่านะคุณผู้ชม เราปลูกต้นไม้กันไปแล้วนะเออ เออ เออ วืดเฉย โอ้โหอาจารย์วิษณุ อาจารย์วิษณุมีเทคนิคครับเรียกได้ว่า ได้กลิ่นมือเก่าโอ้โหโอ้โหวืดอีกแล้วคุณผู้ชมน่าจะต้องใส่แว่นสักนิดหนึ่ง เอออ่า อาจารย์วิษณุ จันโอ้โหเอาสวย เอา เอาโอ้โหเรียบร้อยครับแต้มเป็นฝั่งของทีมผู้ว่าครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าเพิ่งอาบน้ำมาเหงื่อแตกอีกแล้วคุณผู้ชม เอา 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 ลุยเอาละครับโบกสะบัดพัดปิวปิวหายเลย
ไปละขอบคุณมากพี่ บาสเดี๋ยวมีบาสอีก
เอา เหมือน คุณผู้ชมครับได้
ดีนะ เน็ตมันใหม่อย่างนี้แบบเลยเพิ่งก็เปลี่ยนเนี่ย
เล่นเล่นนานแล้วครับ
อ่ะดูอ่ะ
สวัสดีรอบสองครับก็ขณะนี้เราได้ปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับณบริเวณสวัสดีครับ อ่ะดอกจำปีต้นจำปีหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต้นนะคุณผู้ชม ห้าต้น ก็ เมื่อไหร่จะครบล้านนะคุณผู้ชม
หมูถ่ายรูปด้วย
ได้ครับ ได้ครับ ก็เรียบร้อยครับ
อะไรเนี่ยที่อะไรเนี่ย ใครเนี่ย แล้วเป็นใครเนี่ย ฮะ
ขอบคุณครับ
ดูอุปกรณ์เยอะ มาเลยจ้าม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 า นี่ฝ่ายรักษาเนี่ยขอบคุณนะ ช่วยกันนะ
ไปรักษาครับ
เออที่ก็สวนสวยนะ
รอบนี้ตื่นทันแล้วค่ะก็ถ่ายทอดสดไปตั้งแต่ตีห้านะคุณผู้ชมนะ
ขอบคุณนะครับมามามา
ก็ขณะนี้เวลาเวลาเท่าไหร่นะแปดนาฬิกาตรงก็อย่าลืมหาอะไร
โอเคขอบคุณทุกคนนะ เหนื่อยไหมเนี่ย ช่วยกันนะใครหัวหน้าเนี่ย
ก็รอเรือรอลิงก็
ดูแลดีๆนะ
ก็รวนแล้วครับคุณผู้ชม
ทำอะไรเล่นบาส บาสเล่นทุกอย่างอันเนี้ย
อ่ะ พูดถึงบาสอาจารย์ชำนาญมากนะครับ
ลูกใหม่ลูกบอลใหม่มากเลยเนี่ย ใครชำนาญ
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูอาจารย์เล่นบาสนะ
ครับ
ผมเคยเห็นสเต็ปอาจารย์แล้วคุณผู้ชมก็น่าจะเคยเห็น
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับเล่นไม่เป็นหรอก
ตอนที่เราไปที่ดาดฟ้าฟอร์จูน
มาเลยลูก
อาจารย์ได้โชว์สเต็ปไปแล้วนะครับ
ง่วงนอนเหรอเนี่ยฮะ
เรียกได้ว่า
บ้านอยู่ไหนครับ
นักบาสเก่าแน่นอนครับ
อ๋อเรียนที่ไหนจ๊ะ อ่าอาดูกล้องหลบดูแม่
รอบแรกดูไม่ทันไม่เป็นไรครับก็
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
แม่จ๋า
กรุงเทพมหานครแถวนี้เหรอเนี่ย อยู่แถวไหนวะ อ๋อไอ้โรงขยะนะ
กรุง
เดี๋ยวได้ไปดูนะ มีเปิดไหมวันนี้
กล้องอยู่ไหนครับ
โอเคกล้องไหนเนี่ยเอา โอเค
กล้องไหน
กรุงเทพมหานครนะดีๆนะ นะตื่นเต้นไหมเนี่ยกรุงเทพมหานครอ่า
อาจารย์ครับ
เอาถ่ายกับแม่หน่อยมา
อ่า
แล้วใครอยู่เดียวลูกบ้านไปยัดไปอยู่มันเนี่ย ใครวะ จะให้คุณถือทำไมเนี่ยเอ้า
<laughs> เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณนะครับลูกขยันเรียนนะทุกคน
เอาละครับก็ ขออนุญาตครับ
โอเคเอาไงต่อสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เรื่องอะไรเนี่ย ดีใจดีไม่ถูกดีไม่ถูก
ไม่เป็นไรครับ สบายสบายมีวันหยุด พักผ่อนเลยแต่งตัวสบายสบายนิดนึงครับ
อีกแป๊บนึงก็ได้
ใช่
มาเล่นบาสไปเอา
อ้าวคุณผู้ชมเดี๋ยวพาอาจารย์ชัชชาติไปเล่นบาส
ว่าไงนะ โอ้
อาจารย์เล่นบาสแบบนี้พี่เอก็ไปเล่นด้วยพี่เอนักบาสเก่านะคุณผู้ชมนะ
เล่นไม่นานไม่เล่นไม่นานแล้ว อะไรนะ อ่ะ ดูไม่ไม่ได้ทุนหรอกนะไอ้หมู
มาเลยครับอาจารย์
เล่นไม่เหรอ
อ่า
นี่ไม่ต้องตบมากมึงยิงแค่นี้ไม่หลงก็แย่แล้วท่านผอแหม เลยออกแล้วมากละ
นี่ดูสเต็ปดูสเต็ปอาจารย์ lay up lay up โชว์ไปหนึ่ง
ไม่ก็อย่างนี้อะไรอ่ะ
ก็จริงๆถ้าเป็นผมก็เขินอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ กล้องขนาดนี้
มันต้องใกล้ๆอย่างเงี้ย
อ่าชัวร์ครับชัวร์
ไม่ชัวร์ ไม่มีใครมาเล่นผมเลย
เฮ้ยนี่บาสซ้อมครับอาจารย์
หาคนมาเล่นหน่อยไหม
นี่บาสซ้อมบาสซ้อม
เอาเอ๊ะมา เอา
โอ้
ดูมัน โอ้
ไม่ไม่ลงนะครับ
โยมาดิ
โอ้โหเรียกได้ว่าเบี้ยวเลย
นี่คือ เค พี ไอ ผู้บริหาร อ๋อรู้แล้วพอเกณฑ์นี่ไงคนเชียร์ คนเชียร์มาก ระวังระวังลื่นนะระวังลื่นระวังลื่น
พอเขตหนองแขมครับคุณผู้ชม
ระวังลื่นนะ
อืดเอาเอาออกแรงกันอืดผมว่าลงที่ผมแน่ๆ ผมว่าแล้วลงที่ผมแน่ๆเลย
พี่โจ้พี่โจ้
เออนี่นักบาสเก่าคุณผู้ชมนักบาสเก่าโอ้เน่ นักบาสเก่าครับคุณผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมเตรียมรับลูกครับเตรียมรับลูก โอ้โห ลงนะคุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่อง ก็ยิงขำๆกันครับคุณผู้ชม
ขอบคุณมากและถ่ายทอดสดให้ที่ที่อบรมเด็กใหม่นะ
อ๋อใช่ครับอดีตครับอดีต
เอาไปก็ทำไม
สิบปีที่แล้ว สิบสอง
ขอบคุณมาก
สิบสองปีที่แล้ว
แอดมินเป็นนักบาสเปล่า
สิบสองปีที่แล้ว
โอ้ยไม่นะ
สมัยมต้น
โชว์แบบมือเดียว
อุ้ยได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมถ่ายงานก่อนนะเดี๋ยวเขาออกมา
พร้อมยังครับ วันนี้ก็วันนี้เราเป็น ผู้ว่าสัญจรลงมาเขตหนองแขมครับจริงแล้วตอนแรกว่าจะไปบางเขนเนาะแต่ว่าเผอิญเมื่อเช้ามีงานวิ่งที่ของเขตหนองแขมไปจัดที่พุทธมณฑลเออก็แปลกดีกัน ไปจัดนอกกรุงเทพเพราะว่าในเขตหนองแขมไม่มีสวนสาธารณะนะครับแล้วก็พอวิ่งเสร็จเราก็มาปลูกต้นไม้กันนะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นที่น่ายินดีครับตอนนี้มีเอกชน เสนอเข้ามาปลูกแล้วหกแสนต้นนะหกแสนต้นก็ใกล้จะเต็มโควต้านะแต่เดี๋ยวจะมี เราจะมีแอปสองตัวอันหนึ่งก็คือระบุพิกัดต้นไม้ อันหนึ่งก็จะระบุว่าอยากคือให้ใครจองอยากจะปลูกเพราะว่าก็เป็นประวัติศาสตร์ของกรุงเทพนะ คิดว่าคงทำได้แน่นอนหนึ่งล้านต้นภายในสี่ปีนะครับอาจจะต้องขยายด้วยซ้ำแต่ว่าเดี๋ยวเอาตัวนี้ล้านต้นก่อนนะว่าก็ดีครับผมว่าเป็นการตอบรับ ที่ดีบรรยากาศที่ทุกคนมาร่วมมือกันนะแล้วผมว่าก็ เป็นสิ่งที่ได้ทำให้กรุงเทพดีขึ้นได้นะวันนี้เดี๋ยวลงเขตหนองแขมก็คงมี หลายประเด็นแต่ว่าหนองแขมก็ มีผลงานที่ดีนะถามว่าผลงานดีดูไหนผมว่าดูจากไอ้ที่เราแจ้งเหตุไอ้แท็กซี่ฟองดูมานะ ก็มีประชาชนแจ้งว่าเขตหนองแขมก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยดีเดี๋ยวนี้อธิบายแล้วเดี๋ยวคงสรุปตัวเลขอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าประเด็นหลักๆของหนองแขมก็คือเรื่องการจราจรซึ่งมีรับรถจากบางบอนจากบางแคเยอะเหมือนกันนะก็จะมีจุดที่เป็นคอขวดแล้วก็มีจุดน้ำท่วมสะสมบ้างนะครับตรงนี้มาคุยแล้วก็เดี๋ยวบ่ายคงลงชุมชนรวมทั้งลงกองลงกองขยะหนองแขมด้วยนะครับ ส่วนเรื่องการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะเมื่อวันศุกร์ใช่ไหม ก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของกรุงเทพที่เรามีประกาศพื้นที่ชุมนุมนะฮะเจ็ดแห่งก็ต้องบอกว่าบรรยากาศดีนะ บรรยากาศดีว่าทุกคนมาร่วมกันนะแล้วผมว่าพอเรามีการ มีกำหนดพื้นที่มีการตรวจอาวุธ มีการอะไรมันรู้สึกว่าปลอดภัยอ่ะแล้วมันรู้สึกว่าคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันถูกไหมคือเราให้เกียรติประชาชนเพราะว่านี่พื้นที่ของประชาชนเอง ประชาชนก็ให้เกียรติเราด้วยคือเขาก็ดูแลพื้นที่ดูแลกิจกรรมต่างๆให้มันอยู่ในกรอบที่เหมาะสมนะแล้วก็ตำรวจเองก็ละมุนละม่อมขึ้นเพราะว่าผมว่าเขาเองเขาก็สบายใจขึ้นซึ่งมีพื้นที่ที่ ที่สามารถควบคุมดูแลได้แล้วก็ไม่ไปเบียดบังพื้นที่อื่นนะครับแต่อย่างที่บอกนะนี้เราไม่ได้กำจัดโซนนิ่งนะเป็นแค่ทางออกว่าใครจะมาใช้ก็มาใช้ตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ข้างนอกเราก็ก็ไปเป็นตามกฎหมายอื่นอ่ะที่ต้องไปขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ทำให้วันผมก็ลุ้นหนาวๆร้อนนะก็ติดตามตลอด ก็ลุ้นตลอดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างเรามีกล้องทีวีจับแล้วก็คอยมอนิเตอร์ตลอดแต่ก็เหตุการณ์แบบนี้ดีผมว่าเป็นมิติที่ดีครับแล้วผมว่าอนาคตพื้นที่แบบนี้แหละมันจะทำให้เกิดการถกแถลงกันแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่ต้องทะเลาะกัน เห็นต่างได้นะเห็นต่างก็มาแถลงกันแล้วคนไหนจะเห็นยังไงสุดท้ายประชาธิปไตยก็มีระบบเลือกตั้งมีอะไรที่เป็นระบบการแก้เรื่องความขัดแย้งนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีก็ขอบคุณทุกคนครับ
มี feedback ที่ดีมากขนาดไหนคะจากการกระจัดกระสอบไป
คือว่ามัน feedback ที่ดีนะคือตำรวจก็สะดวกขึ้นนะยิ่งสมมติว่าผมว่าข้อที่ดีอ่ะคือเรากำหนดพื้นที่ใช่ไหมเรากำหนดจำนวนคนด้วยถ้าถ้าเกิดมันอยู่ในกรอบจำนวนคนนี้ผมว่ามันก็ มันก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องพรกฉุกเฉินอะไรมากทุกคนก็อยู่ในกรอบที่ตัวเองทำอ่ะ ผมว่ามันแล้วผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็พยายามคุยทุกกลุ่มนะ อย่างเมื่อวานผมไป ดนตรีสวนก็ไปที่สวนครัวองุ่นก็ไปเจอน้องๆที่ทำกิจกรรม คือว่าเราก็คุยกับเขาถามว่า เราจะดูแลเขาเนี่ยเราต้องรู้จักเขาก่อนไงไม่ใช่ว่าเราอยู่ห่างจากเขา ถามว่าคือเข้าไปคุยทุกกลุ่มครับว่าเขาคิดยังไงเขามีมุมมองอย่างไร แล้วมาคุยกันได้อย่างว่ามันง่ายขึ้นไง เราเราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเรา ผมว่าคนไทยอยู่ด้วยกันได้ฮะอยู่ด้วยความสมานฉันท์ได้ด้วยด้วยความสามัคคีได้ครับ
อาจารย์คะแล้วกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่อการเปิดพื้นที่เจ็ดพื้นที่นี้ล่ะคะ ที่ออกตามมา
ผมก็น้อมรับทุกคำนะ ดีแล้วอย่างที่บอกก่อนเปิดเนี่ย ข้าราชการกทมเองยังส่ายหัวเลยผมนั่งประชุมอยู่เนี่ยจำได้เลยมีน้องคนหนึ่งนั่งส่ายหัวเงี้ย ผมก็บอกว่าน้องทำไมส่ายหัว ก็บอกว่าไม่เห็นด้วยก็ดีไม่รู้ก็พูดมาเลยคือเราจะเป็นใครเราฟังหมดนะว่ากลัวเรื่องทรัพย์สินเสียหายกลัวเรื่องจะควบคุมไม่ได้กลัวว่าจะไปทำความเสียหายที่ชั้นใต้ดินใช่ไหม เราว่าพื้นที่เนี่ยเป็นเงินของประชาชนน่ะก็สร้างขึ้นมาถือว่าเรามาเราไม่ใช่เจ้าของเลยจ้าเมื่อเราเป็นแค่ผู้มาดูแลให้ประชาชนน่ะ ถ้ากลัวอะไรก็ป้องกันตรงนั้นใช่ไหมกลัวเรื่องความเสียหายก็คุณก็ย้ายรถออกไปให้หมดอย่าให้เอารถมาจอดอย่าเป็นเกิดการยั่วยุไง คุณก็ทำกั้นพื้นที่ให้ดีอธิบายให้เขาฟัง ห้องน้ำเราเปิดให้ใช้เลยนะห้องน้ำด้านล่างก็ดีผมว่าดีกว่าเขาใช้ห้องน้ำรถด้วยซ้ำเพราะว่ามันใหญ่ไงแล้วก็ก็คือพี่น้องประชาชนจะได้ใช้ทรัพย์สินของเขาแหละให้สะดวกขึ้นผมว่า ก็ดีผมก็ดีขอบคุณน้องที่อยู่คนนั้นที่เขาที่เขาเห็นไม่ไม่เห็นกับเรานะแต่เราอธิบายเขาก็อินก็ยอมไง
ก็ถือว่าแบบมาถูกทางแล้วใช่ไหม
เขา คือณวันนี้ถูกทางแต่อนาคตก็ต้องบอกว่าเราทดลองหนึ่งเดือนก่อนนะครับก็ขอให้ร่วมมือร่วมใจกันนะแล้วผมคิดว่าทุกอย่างก็มีเหตุผลใช่ไหมก็แล้วผมว่าระบบประชาธิปไตยมันต้องมีการแสดงความเห็นที่แตกต่างสังคมที่เห็นเหมือนกันหมดเนี่ยน่ากลัว ใช่ป่ะคือสังคมที่เห็นเหมือนกันหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีสังคมที่เห็นแตกต่างเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดการพัฒนาการได้แล้วก็ต้องหาทางที่ให้เขามีที่ที่จะแสดงความเห็นที่แตกต่างได้งั้นไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเมืองนะผมว่าหลายเรื่องอ่ะเรื่องสังคมเรื่องอะไรเนี่ยก็มาคุยกันได้บนลานนี้ถ้าผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ารักไม่ใช่เรื่องที่แบบต้องมาทะเลาะกันตลอดนะครับ
เมื่อวาน
อาจารย์คะ
ก็ลองดูนะไปด้วยกัน
อาจารย์
ล่าสุดล่าสุดคุณศรีสุวรรณเขาก็ออกมาบอกว่าจะฟ้องร้องถ้าเกิดมีการชุมนุมนอกเขตเอ่อเจ็ดเจ็ด
ครับ
เอ่อสถานที่ที่เราวางไว้อะค่ะ
คือนี้ก็ยังงงๆอยู่นะ ว่าเป็นไงเดี๋ยวเขามาถามฝ่ายกฎหมายอีกทีนะแต่ว่า เราก็บอกแล้วเราไม่ใช่เป็นเรื่องของบังคับให้มาที่ว่าเราเป็นทางเลือกอ่ะถ้าเขาไม่ทำตามทางเลือกมันก็เป็นตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็ขอบคุณกับพี่ศรีสุวรรณนะที่ช่วยชี้ประเด็นแต่ว่าเดี๋ยวเราให้ฝ่ายกฎหมายดูให้รอบคอบอีกทีหนึ่งนะครับ
ในมุมมองของผู้ว่าตอนนี้คือยังคงพรกฉุกเฉินอยู่นะฮะในมุมมองผู้ว่าเห็นควรว่ายังคงอยู่ต่อไปหรือเปล่า
ทีนี้ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลใหญ่นะเราไม่เกี่ยวแต่ว่าในกรอบที่เราทำผมเชื่อว่าการเราประกาศพื้นที่เนี่ยมันทำให้ พรกฉุกเฉินมันสามารถทำได้ดีขึ้นด้วยซ้ำใช่ไหมพอเราประกาศพื้นที่ชัดเจนปุ๊บจำนวนคนพื้นที่เนี่ย มันทำให้การชุมนุมสามารถทำได้แม้กระทั่งมีพรกฉุกเฉินไงถูกไหมมันอย่างนั้นเป็นตัวที่เหมือนกับปล่อยไอ้ความกดดัน ผมว่าก็ได้เป็นตัวช่วยนะหรือพรกฉุกเฉินเนี่ยมันเป็นหน้าของรัฐบาลใหญ่ก็คงแล้วแต่ท่านว่าท่านคงดูหลายปัจจัย ที่ประกอบกันครับ
เมื่อวานมีดราม่าเรื่องของนักปั่นในสวนเบญจกิติอะครับ อาจารย์มองว่าเอ่ออาจารย์จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างไหม
ครับคือสวนเบญจกิติเนี่ยก็เป็นสวนที่มีทั้งคนเดินคนวิ่งนะแล้วก็จริงแล้วก็มีจักรยาน ที่จักรยานเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยอยู่สวนนอกที่อยู่ริม เอ่อริมยาสูบนะก็มีบึงแล้วก็มีแต่โหนั่นปั่นกันแบบเร็วมากแล้วมีอุบัติเหตุเยอะเลย คือมันจะมีจุดที่มันตัดกันระหว่างคนเดินกับคนขี่จักรยานนะ แต่ดราม่าเมื่อวานผมเชื่อว่า ต้องดูให้ละเอียดทีนะผมเชื่อว่าไม่ใช่ความเห็นของคนส่วนใหญ่อาจจะเป็นความเห็นของคนบางกลุ่มนั่นเองเพราะเราจะไปเหมาว่าคนที่ขี่จักรยานเห็นอย่างนี้ทุกคน ว่าแล้วอย่าเอามาประเด็นเป็นประเด็นใหญ่ผมว่านะเดี๋ยวคุยกัน ไม่เป็นไรผมว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันผมว่าส่วนใหญ่อยู่ด้วยกันได้ ผมไปวิ่งเป็นจักรกิติมาเป็น เป็นร้อยหนแล้วมั้ง ก็อยู่กันได้อ่ะงั้นอาจจะมีคนบางกลุ่มนั้นที่อาจจะมีความเห็นอาจจะแบบ เอ่อเหมือนกับค่อนข้างไปอีกฝั่งหนึ่งเยอะนะก็ไม่เป็นไรแล้วผมว่าสำคัญคือ เราอย่าไปกระพือความแตกต่างตรงนี้สำคัญคือหาจุดร่วม อย่าไปเน้นจุดต่างถูกไหมผมว่าจุดร่วมส่วนใหญ่คนจักรยานกับคนวิ่งอยู่ด้วยกันได้ ชะลอความเร็วลงจุดแต่ถ้าเราเอาจุดต่างเล็กๆมาขยายเนี่ยสังคมจะแตกแยกขึ้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปดู แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าแก้ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าอยากซิ่งมีที่ซิ่งเยอะไปซิ่งแต่ว่าสำคัญคือมันเรื่องความปลอดภัยไงถูกไหมเพราะมันต้องอยู่ร่วมกัน แล้วก็ผมเชื่อว่าไอ้ไอ้คำพูดบางคำมันไม่ใช่เป็นคำพูดของนักปั่นทั้งหมดหรอก ถูกไหมแต่ว่าถ้าเราเอาตรงนี้มาขยายแล้วก็ไปบอกว่านี่เป็นคำพูดนักปั่นก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดกันนะงั้นก็เดี๋ยว เบาๆนี่ แก้ได้เดี๋ยวไปดูให้ครับเรื่องนี้
อาจารย์คะผู้ว่าสัญจรคราวที่แล้วไปคลองเตยมาความตื่นตัวของสำนักงานเขตแต่ละที่เป็นไงบ้างคะ
โอ้ ต้องถามท่านผอเขตบ้าง ก็ต้องตื่นตัวเลยครับก็ผู้ว่ามาก็ต้องตื่นตัวเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้มาจับผิดอะไรนะเรามาเป็นทีมเดียวกันนะผอเขต ถามตื่นวันนี้ตื่นกี่โมง วันนี้ตื่นกี่โมง อ่าตีสองครึ่ง
โอ้โห
คือไม่ตื่นตัวคงไม่ตื่นตีสองครึ่งนะก็ขอบคุณมากนะก็ไม่เป็นไรก็ท่านผอเขตก็วิ่งด้วยกันแต่ว่าผมว่านี่แหละคือเราไม่ได้เราไม่ได้มาจับผิดอะไรเราถือว่าท่านเป็นเพื่อนร่วมงานหน้าที่เราคือสนับสนุนท่านถูกไหมอย่างเมื่อวานเราไปบางกะปิท่านผอเขตบางกะปิก็มารับใช่ไหมก็ฝากว่า เวลาเรามามาไม่ต้องมาเยอะไม่ต้องอะไรเยอะคือเอาเท่าที่จำเป็นใช่ไหมคนอื่นเขาก็ทำงานไป อะไรเงี้ยอย่าให้เยอะคือทุกคนก็อย่างเทศกิจเงี้ยไม่ต้องมาต้อนรับก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองเอาเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องมาผมว่าผมว่าก็คงผมว่าตื่นตัวในแง่ที่ว่าเขาคงอยากจะให้เราช่วยเขาไงอยากจะให้เราช่วยอะไรเขาจะได้บอกงั้นผู้ว่ามาจะได้ฟังแล้วมาช่วยแก้ปัญหากันครับ
แล้วแนวทางในการที่จะเลือกเขตที่จะไปสัญจรในแต่ละครั้งอะคะมีกฎเกณฑ์อะไรไหมหรือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์เฉย
ไม่มีหรอก ผมว่าก็เหมือนกับ หยิบลอตเตอรี่อ่ะนะก็คือขึ้นกับอย่างเงี้ยอย่างนี้เรามาวิ่งตอนแรกว่าจะไปบางเขนใช่ไหมเออมาวิ่งท่านเชิญมาวิ่งหนองแขมก็เอาจัดซะเลยหนองแขมอะไรเงี้ย อาทิตย์ที่แล้วผมเออผมมีงานนัดกลางวันแถวๆคลองเตยก็เลยจัดในคลองเตย ผมเชื่อว่าทุกเขตพร้อมอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะให้เราลงเพราะว่าเขาต้องบริการประชาชนอยู่แล้วครับ
ค่ะแต่ก็เห็นว่าพอเปลี่ยนปั๊บแต่เมื่อคืนหรือวันก่อนเนี่ยทางบางเขนก็ตัดต้นไม้กันใหญ่เลยนะเก็บกวาดอะไรกันแบบภาพลงกันเต็มไปหมดแล้ว
เออ แต่ว่าคงทำประจำอยู่แล้วมั้งเราหวังว่างั้นนะ
ตอนวันนี้เห็นปลูกต้นจำปีเป็นไงบ้างครับ
เขาบอกจำปีเป็นต้น จี ไอ ของที่นี่นะเป็นเหมือนพืชประจำถิ่นนะแล้วก็มีพืชมูลค่าทางเศรษฐกิจ ก็ดีผมว่าก็คือให้ต้นไม้หลากหลายแต่ว่าจริงแล้วสำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีการกำหนดต้นไม้มาที่จะมาร่วมปลูกกันนะครับ ก็ดีเดี๋ยวคงเริ่มอย่างจริงจังกันนะเราผมว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยที่แบบไม่ต้องใช้งบประมาณนะช่วยกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าอาทิตย์เป็นวันปลูกต้นไม้ เราประกาศไปว่ามันก็จะเริ่มคึกคักขึ้นเอกชนก็อยากจะมีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ด้วยครับ ก็น่าจะดีนะนักข่าวเออ เดี๋ยวท้านักข่าวเลยดิรวมมาปลูกสักหมื่นต้นได้ไหม ฮะไหวไหมอ่ะท้าเลยเนี่ย
ถ้าตื่นเช้าไม่ไหวนะอาจารย์
เฮ้ยตื่นเช้าได้
ไปปลูกเย็นก็ได้ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเอาคุณมาทำข่าวปลูกต้นไม้คุณไม่เห็นปลูกต้นไม้บ้างเลยใช่ไหม
ตื่นเช้าตอนไหนตีสาม
อ่าฮะ
งั้นนักข่าวสำนักข่าวรวมตัวกันได้ไหมใช่ไหมสามัคคีกันรวมตัวกันปลูกเอาสักพันต้นได้เอาแค่พันต้นก่อน พันต้นได้ไหมปลูกให้ประชาชนอ้าวนี่ท้าแล้วนะผู้บริหารไทย พี บี เอส ผู้บริหาร พี พี ที วี รวมทั้งสามใช่ไหมเนี่ย บี ซี เออรวมตัวกันไหมปลูกให้ประชาชนสักพันต้นได้ไหมอ่าขอท้านักข่าวกลับนะครับ
อ่าและนี่คือคำท้าของอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ถึง
ได้ไหมเนี่ย เนี่ยตากล้องอะไรเงี้ยนะโอเค
สื่อมวลชนนะครับ
อาจารย์ประเมินหนึ่งเดือนนะครับเมื่อหนึ่งเดือนที่ที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจารย์ประเมินตัวเองยังไงบ้างครับการทำงานที่ผ่านมา
มาทำข่าวก็ไปปลูกต้นไม้ด้วย
คือเราก็ทำเต็มที่นะเราก็ไม่มีเวลาพักหรอกเออเมื่อคืนเป็นวันแรกที่ได้พักเยอะหน่อย แต่ว่า แต่ว่าประเมินต้องให้ประชาชนประเมินอ่ะเราประเมินตัวเองไม่ดีหรอกเราเราทำเต็มที่แต่ว่าเราก็อยากจะฟังคำติทุกอย่างนะ อยากจะฟังคำติเยอะๆว่าเฮ้ยให้เราปรับปรุงตรงไหนเพราะเราก็พยายามทำผมว่าทุกคนท่านรองข้าราชการผมว่าก็เป็นทุกคนก็พยายามทำงานให้เต็มที่อ่ะงั้นก็ก็หนึ่งเดือนแรกก็น้อมรับคำติทุกอย่างนะครับอยากจะให้เราทำตรงไหนปรับปรุงไหนผมว่าเราพร้อมเลย ผมว่าหน้าที่เราคือรับใช้ประชาชนน่ะก็ต้องฟังให้เยอะๆแต่เราคงไม่ประเมินตัวเองหรอกเพราะว่า มันมันไม่เหมาะใช่ไหมเราก็ทำของเราเต็มที่ตามแผนแต่เชื่อว่าสองร้อยสิบหก สองร้อยสิบเจ็ดแล้วมั้งน่าจะเพิ่มเป็นสองร้อยสิบเจ็ดแล้วมั้ง คือแผนเรามันจะเป็นแผนที่เขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะมันก็จะงอกไปเรื่อยผมว่าก็ทำไม่ได้เยอะนะผมว่าเกินครึ่งที่เริ่มมีการแต่เรื่องลดราคาตลาดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบายเราว่าลดราคาอะไรเงี้ยก็ผมว่าก็เป็นเรื่องเรื่องช่วยไอ้ ค่าครองชีพของคนนะครับ
มีมี feedback อันไหนที่เขาเขาบอกว่าแข็งแรงอยู่แล้วทำต่อไปหรืออันไหนที่แบบเขาอยากให้ปรับบ้างไหมคะ
ผมว่าก็หลายเรื่องอะเรื่องวิถีชีวิตเรื่องผมว่าเรื่องขยะยังเป็นเรื่องใหญ่อย่างที่เรายังไม่ได้แตะอย่างจริงจังคือคือขยะเป็นเรื่องใหญ่ที่หลายคนพูดอย่างเมื่อวานไปงานสัมมนาเขาอยากให้เริ่มการแยกขยะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเพราะฉะนั้นบางเรื่องเป็นเรื่องยากต้องต้องรีบคิดแล้วก็จะรีบวางแผนนะเรื่อง บี ที เอส เป็นเรื่องหนึ่งที่ ใกล้จะสรุปละก็เรื่องที่ค้างอยู่เรื่องที่มันมีความละเอียดอ่อนนะเรื่องขยะเรื่อง บี ที เอส ที่ต้องแบบ น้ำท่วมเราก้าวหน้าไปเยอะนะผมว่าเรามีการพัฒนามีการขุดมีการวางแผนนะผมว่า เอออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องฝุ่นเดี๋ยวก็ต้องรีบมันผมว่าเรื่องหลักๆพวกนี้เดี๋ยวต้องรีบผลักดันแต่ว่าเราก็มีแนวนโยบายอยู่แล้วครับครับ
อาจารย์ค่ะมองปรากฏการณ์เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ได้อาจารย์มา แล้วก็มันส่งผลกระทบกับหลาย ๆ ภาคส่วนที่มองว่าการเลือกตั้งควรจะมีทุกจังหวัดยังไงบ้างคะ ผู้ว่าค่ะ
ก็ผมว่าอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะแต่คือผมว่าจังหวัดอื่นเขาอาจจะมองว่าเออเห็นพัทยาเลือกเห็น เห็นกรุงเทพเลือกก็อยากจะเลือกบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มันก็อาจจะต้องไปพิจารณาในในภาพใหญ่ดีแต่ว่าผมคิดว่ามันก็ทำให้คนตื่นตัวขึ้นถูกไหมเพราะว่า ตามหลักง่ายๆอ่ะก็คือ ใครเลือกส่วนใหญ่แล้วแนวคิดง่ายๆนะเราก็ต้องรับใช้คนที่เขาเลือกเรามาถูกป่ะเราก็ต้องรับใช้ประชาชนอ่ะแต่เราก็อาจจะคิดเหมือนกันไงแล้วบางทีผู้ว่าบางทีเหมือนกับย้ายสองปีไปทีอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยมีความผูกพัน เขาอาจจะอยากได้คนที่ผูกพันกับพื้นที่เพราะเรายังเห็น เลือกตั้งท้องถิ่นหลายที่อย่างที่พนัสนิคมเนี่ยนายกพนัสนิคมเนี่ยอยู่ยี่สิบปีแล้วท่านก็โอ้โหเข้าใจหมดเลยว่าเหมือนกับพลิกฝ่ามือดูเลยไงก็จะรู้เลยว่าตรงนี้ปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดได้ที่คนดีมาอยู่นานมันก็จะทำให้ความต่อเนื่อง นี่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีทั้งข้อดีนะแต่ว่าบางทีท่านอาจจะมาแล้วไปอาจจะไม่ได้ผูกพันกับพื้นที่มากอย่างเงี้ยนั่นคนก็อาจจะโหยหาแต่ว่าจริงแล้วก็ไม่แน่นะถ้าถ้าผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งแต่ถ้าทำงานหนักผมว่าก็ชนะใจคนได้เหมือนกันนะไม่ต่างกันหรอกถูกไหมงั้นผมว่ามันขึ้นกับวิธีการทำงานด้วยแหละ ว่าท่านจะทำงานยังไงถ้าจะสามารถเอาชนะใจคนได้ไหมมันจริงแล้วอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเลือกตั้งก็ได้บางส่วนนะ แต่งตั้งมาหรือว่ามาตามราชการแต่ถ้าท่านลงพื้นที่ทุกวัน แล้วก็ตอบสนองประชาชนทุกวันผมว่าหลายหลายจังหวัดก็มีผู้ว่าที่คนรักเหมือนกันนะมันก็อาจจะแล้วแต่การวิธีการดำเนินการด้วยครับ
อาจารย์คะเมื่อวานซืนอาจารย์ไปมทและไปพูดเรื่องกรณีที่อาจารย์ยังคงเป็นแคนดิเดตนายกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็คืออยากจะถามนิดนึงว่าเป็นไปได้ไหมหลังสี่ปีจากการเป็นผู้ว่าจะเห็นชัชชาติสิทธิพันธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ไม่มีหรอกอย่าเพิ่งไปคิดอะไร คือไอ้นั้นไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้มีความทะเยอทะยานอะไรแค่พูดตลกตลกอะว่าไอ้รัฐธรรมนูญนี้ก็แปลกไงคือคุณให้เป็นแคนดิเดตนายกแต่คุณไม่รู้จะไปลาออกที่ไหนเอ๊ะเขามีให้ลาออกไหมเห็นท่านบุญยอดพูดถึงผมไม่ได้อ่านนะคือท่านท่านแนะนำว่าไง ไม่มีไม่รู้ใช่ไหมเออก็แค่แค่แฟกกันเองว่ามีแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรตัวอีกสี่ปีมันก็หลุดไปแล้วเพราะเดี๋ยวพอหมดเทอมของของปัจจุบันมันก็หายไปเองใช่ไหมแคนดิเดต ก็ตอนนี้ก็เอาผู้ว่าให้ดีก่อนเถอะผมว่านะเอาผู้ว่ายังไม่รอดเลยนะต้องให้ดีก่อน แต่มันโฟกัสตรงนี้นะอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องอื่นครับแล้วเราก็ผู้ว่ามันก็เป็นระดับท้องถิ่นนะไม่ได้เป็นระดับใหญ่เลยก็ทำตรงนี้ให้ดีก่อนครับ
หลายคนหลายคนแซวครับบอกว่าอาจารย์การที่อาจารย์ไปเจอท่านนายกวันนั้น แล้วก็การที่อาจารย์ทำงานเนี่ยครับเหมือนกับทำทำให้ท่าทีของนายกอะครับ soft ลงอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ๋อผมว่าท่านก็ก็เราเป็นเหมือนกับผู้ใต้บังคับบัญชาท่านนะผมว่าก็ทำงานร่วมกัน ก็ไม่มีอะไรผมว่าผมไม่ไม่อย่าคิดอย่างนั้นเลยผมท่านท่านก็เป็นผู้บริหารใหญ่แล้วก็พยายามร่วมงานกับท่านน่ะไม่มีหรอกแต่เมื่อกี้ถามอะไรนะอยาก
เรื่องที่บ่อนไก่อะค่ะถ้าไฟไหม้ตกลงแล้วทางผู้ประสบภัยเขา
ที่บ่อนไก่เนี่ยปัญหาหลักที่สุดเลยนะคือเรื่องความช่วยเหลือไม่มีปัญหาละปัจจุบันนั้นในแง่ของอาหารการกินที่อยู่อาศัยห้องน้ำน้ำหมดเพราะว่ามาโอ้คนไทยน้ำใจเยอะมากนะปัญหาคือเรื่องที่อยู่อาศัยซึ่งผมก็บอกว่าจริงแล้วถ้าเกิดเราจะจัดจัดทั้ง สองสามร้อยคนไปอยู่ที่เดียวกันไม่ใช่เรื่องง่ายไม่งั้นมันอาจจะต้องไปไกลอะไรเงี้ยซึ่งเขาอยู่ไม่ได้หรอกเขาต้องอยู่ใกล้งานเพราะแนวคิดหนึ่งคือเขาต้องไปกระจายช่วยช่วยตัวเองด้วยระดับหนึ่งว่าห้องเช่าอาจจะมีสองห้องสามห้องอยู่ที่ต่างๆเงี้ยนั้นในในแง่หนึ่งถ้าทุกคนอาจจะลองช่วยก่อนว่าหาห้องเช่าตัวเองได้หรือเปล่าผมว่านี่มันจะง่ายกว่าหรือไม่กทมเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลเรื่องห้องเช่าแถวนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ใกล้งานเขาไม่สามารถจะไปอยู่ไกลงานได้ เพราะแนวแนวช่วยเหลือเราอาจจะเป็นศูนย์รวมพวกนี้แล้วถ้าเกิดมีเงินช่วยเหลือมาจะช่วยค่าเช่าช่วงแรกๆตอนที่เขาย้ายหรือว่าช่วยในการย้ายอะไรเงี้ย ถ้าผมว่าบางอย่างเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องเอกชนมาเป็นตัวช่วยอ่ะแต่ถ้าบอกจะให้เขาไปอยู่สายไหมเนี่ยไปนั่งคุยแล้วไม่มีใครเอา เพราะทุกคนเนี่ยทำงานแถวนั้นทำงานมีทำงานโรงพยาบาลจุฬาเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับฝ่ายแม่บ้านฝ่ายอะไรเงี้ยเขาจะมาเหมาห้องที่ไหม้พอดีอ่ะก็จะเจอคนเป็นรปภสวนลุม ทุกคนอยู่แถวนั้นหมด ถามว่าปัญหาหลักตอนนี้คือต้องดูเรื่องที่อยู่อาศัยในระยะยาวและบางทีเนี่ยต้องเอาเอกชนมาช่วยเพราะว่าเอกชนเขามีห้องเช่าเยอะ ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้ คนงานงานกลับบ้านเยอะน่าจะพอหาได้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะไปดูอีกทีหนึ่งครับ
มีเพราะมันจะครบอาทิตย์แล้วก็คงจะต้องให้เขาได้ไปอยู่
ใช่ใช่ใช่แต่แต่ถ้าเกิดยังไม่มีที่อยู่เราก็พร้อมให้อยู่นะนี่เข้าใจว่าที่ศูนย์พักคอยมีเหลืออยู่มาห้าสิบคนบางคนไปอยู่ตามบ้านญาติบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ งั้นผมว่าก็คงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
เห็นมีเรื่องถวายฎีกาด้วยอะค่ะว่า
อ๋อนั่นเป็นมันก็อันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเราถูกไหมครับ
อาจารย์คะอย่างถามต่อถามต่อเนื่องเรื่องบ่อนไก่นิดนึงค่ะอย่างไปคุยกับทางผู้ประสบภัยเขาพาไปดูที่เกิดเหตุอะค่ะบ้านหนึ่งหลังแบ่งซอยห้องเช่าออกเป็นสามสิบห้องอยู่ในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นโซนที่ไหม้ทั้งหมดนะคะอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะเพราะว่ามันหนึ่งหลังแต่แบ่งได้ถึงตั้งสามสิบห้องเนี่ยค่ะ
มันก็เห็นถึงสภาพปัญหาของที่อยู่อาศัยของกรุงเทพนะ คือหมายว่าที่อยู่อาศัยอย่างที่บอกอะถามว่าทำไมสามสิบห้องแล้วมีคนอยู่ก็เพราะเขาจ่ายค่าเช่าเดือนละพันบาทนะ พันบาทเขาสามารถทำงานรอพอเงินเดือนหมื่นบาทก็อยู่ตรงนี้ได้ไงเพราะฉะนั้นมันก็สะท้อนถึงว่าไอ้ที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ยากไร้ของเรายังไม่เพียงพอถูกไหมก็เป็นโจทย์หนึ่งที่อาจจะต้องคุยต่อว่ากทมจะทำบทบาทตรงนี้ร่วมกับการแข่งขันชาติอย่างไรแต่มันก็คือแฟกต์แหละถูกไหมถ้าเราถ้าเราเพราะว่ามันคือสิ่งที่เขาอยู่ได้กับ การเดินทางไปทำงานอะไรเงี้ยแล้วผมว่าอันนี้ก็คือสภาพที่เราต้องเอามาเรียนรู้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เห็นอยู่ในทุกชุมชนนะ
ค่ะ
เขาก็ถามว่าคุณจะมีห้องเช่าพันบาทได้ยังไงมันหาธรรมดาไม่ได้หรอกก็ต้องอยู่ในพื้นที่อย่างนี้แหละนี่จะเป็นนโยบายที่ต้องดูแต่ว่ากทมเองคงทำแก้ปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพราะเรื่องที่อยู่อาศัยเราก็มีทรัพยากรจำกัดในการดูแลคงต้องคุยกับการเคหะแล้วเพราะจริงแล้วทางคลองเตยนี่แหละเออท่าเรือคลองเตยนี่แหละถ้าเกิดเขามีแผนในการพัฒนาที่อยู่อาศัยใหม่เนี่ยน่าจะเอาตรงนี้เข้าไปเป็นโจทย์ที่ร่วมทำด้วยครับเดี๋ยวคงจะต้องหารือกับท่าเรือด้วยครับ
แต่ว่ามันก็จะเกิดแบบความเสี่ยงเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะว่ามันจะสูญเสียเยอะแล้วก็เข้าไปดับเพลิงลำบาก
ใช่แต่ถามว่าไอ้แบ่งซอยเยอะเนี่ยมันก็ผมว่าปัญหาคือการดับเพลิงอ่ะการเข้าถึงเครื่องดับเพลิงการอะไรเงี้ยบางทีแล้วแล้วก็สภาพที่เป็นไม้ผมว่าคงต้องดูเรื่องความปลอดภัยให้ละเอียดขึ้นปัญหาเรื่องถังแดงเรื่อง การเข้าถึงพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเรื่องสายไฟอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้จะดูครอบคลุมไปถึงแบบชุมชนแออัดทั้งหมดของกรุงเทพ
ใช่ก็ต้องทบทวนแหละเดี๋ยวคงต้องดูว่าชุมชนไหนที่มีความเสี่ยงตรงไหนบ้างนะครับ โอเคไหม ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ โอเคนะ
เอาละคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปประชุมที่
ขอบคุณนะ
ผมขอความกรุณาท่าน
เรื่อง
ตัดต้นไม้ ให้ให้เล็กให้เล็กมันล้มทับบ้านบ่อยๆเลยตรงหมู่บ้านคอนเน็ตเจ็ดเจ็ดครับ
โอเค
สองขีดสามน่ะ ไปร้องเขตหลายครั้งแต่ว่าเรื่องไม่คืบหน้าไปร้องเขตมาห้าหกครั้งแล้วขอบคุณท่านครับ
ใช้ใช้แท็ฟฟี่ฟังดูไปไหม
ฮะ
โอเคไม่เป็นไร ไอ้ต้องให้ลองใช้แอปนะแต่เออเนี่ยปัญหาเรื่องแอปคือว่า
เอ๊ะไม่ได้ลูกก็ไม่ทำให้ผมก็ทำไม่เป็นก็เลย
เออโอเค
วันนี้ ท่านมาผมก็เลยขอความกรุณาท่าน
ทำไมลูกไม่ทำให้อ่ะฮะ
ไม่ทำให้ไม่ว่างอยู่แล้วหรอก
อ๋อลูกไม่ว่าง
ผมไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ขอบคุณครับท่านครับ
ได้ครับโอเคนี่ก็ปัญหาหนึ่งนะ
ไปร้องเขตมาห้าหกครั้งแล้วแต่เขต
ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวโอเคโอเคโอเค
ไม่ได้ทำให้แล้วทีผมก็มาล้มทับบ้าน
เขตเขางานเยอะงานเยอะ
พายุมันมาเนี่ยโอ้โหต้นมันสูงใหญ่มากเลย
โอเคโอเค แต่นี่ในลูกเขียนให้เนี่ยลายมือลูกเขียนเนี่ยใช่ไหม
ลูกเขียนฮะ
เออเพราะลายมือเหมือนลายมือเด็กเขียน
เดี๋ยวเราก็เข้าแท็
ได้ครับพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากท่านครับ
ฟฟี่เลยผอเอาเข้าแท็ฟฟี่ฟองดูเลยจะได้เข้าระบบด้วย
โอเคโอเค
ขออาจารย์เจ้าเดี๋ยวนี้ขึ้นไปไป
แข็งแรงดีนะเนี่ยเป็นทหารเรือเนี่ย
ครับ ผมไม่ใช่อะผม
อ้าว
อายุผมก็ใกล้แปดสิบแล้วแต่ปีเดียวเอง
อ่าใช่ อยู่ไหนเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปประชุมกันที่
ทำอะไรอยู่
สำนักงานเขตหนองแขมครับคุณผู้ชมเพื่อหารือ แล้วก็ติดต่อสอบถาม
อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
สถานการณ์ณหนองแขมในปัจจุบันครับ
เรียบร้อยดีไหมมีอะไรต้องปรับปรุงไหมเขตนี้
ว่าเราจะเสริมและช่วยกันต่อไปอย่างไรได้บ้าง
เฮ้ยจริงเหรอ อากล้องอยู่ไหนอ่ะเอากล้องอยู่นี่เอามองผิดกล้อง
แล้วก็สำหรับแทฟฟี่ฟองดูครับก็ยังมีจุดช่องโหว่อีกสักนิดนึงก็รอกันสักนิดนึงครับขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงการพัฒนาปรับปรุงแอปพลิเคชันอยู่นะครับ
มากล้องนี้ อ่ะ
และการลงปักหมุดบาง มือถือบางเครื่องปักหมุดไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราหาทางออกให้นะครับคุณผู้ชม
โอ้ฝาแฝดน่ารักจัง ไหนพ่อ
และนี่คือบรรยากาศณวันนี้ครับคุณผู้ชม
เอาพ่อมาถ่ายดิ
ช่วงเช้านี้
แล้วแม่ล่ะ
และเดี๋ยวเราจะไปประชุมต่อประชุมไม่แน่ใจว่าจะถ่ายทอดสดได้ไหม
อ่าแม่มาถ่ายด้วยกันเอาลูก
แต่แน่นอนครับช่วงบ่ายเราเจอกันแน่นอนครับกับการลงพื้นที่บริเวณเขตหนองแขมครับคุณผู้ชม รักท่านค่ะคิดเรื่องบวก
ขอบคุณนะครับ
ก็เรียกได้ว่ามีประชาชนแห่เข้ามาถ่ายรูปกันประมาณนี้ครับ
ขอบคุณนะครับ
มาได้ครับ
ขอบคุณนะครับ นะลูกเรียนที่ไหนเนี่ย ชั้นไหนแล้ว โอเค อยากเรียนนะลูกนะ ร้านไหนเนี่ย
โอเคครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกัน
ช่วย
ตอนประชุมครับถ้าประชุมไม่ได้ถ่ายก็เดี๋ยวลงลงพื้นที่กันที่หนองแขมครับคุณผู้ชม
มาช่วยกันมา ช่วยกันนะ โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ